สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันเช่นเคยกับผมพนักงานชาวนะครับและรายการ JC Store ครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมมาพบกับสินค้ามากมายหลายหมื่นรายการของบริษัท Joy and Coin Corporation นะครับซึ่งจะมีสินค้ามากมายเยอะแยะแล้วนะฮะก็ยังมี พี วี แล้วก็โปรโมชั่นสุดคุ้มมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับซึ่งวันนี้ครับผมสิ่งที่ชาวนำมานำเสนอนะฮะถือว่าเป็นสิ่งที่เสริมสร้างบุคลิกภาพคุณผู้ชมได้อย่างแน่นอนเพราะว่าคนเรานะฮะเวลาจะดูดีเนี่ยต้องดูดีตั้งแต่หัวจรดเท้าที่สำคัญจะให้ดีไปกว่านั้นต้องดูดีตั้งแต่รถยนต์ที่เราขับเลยนะครับถึงแม้จะเป็นรถใหม่รถเก่าก็แล้วแต่แต่ความสะอาดถือเป็นเรื่องสำคัญนะครับดังนั้นวันนี้สิ่งที่ชาวนำมาเสนอนะครับนั่นคือ Car Wash Wax Shampoo ล้างรถผสมแว็กนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายคนเขาใช้แล้วแล้วเขาบอกว่าโอ้โหประทับใจตั้งแต่ไปจอดรถเทียบหน้าสาวเลยนะฮะโอ้โหเรียกว่าเรียกสาวขึ้นรถได้ง่ายขึ้นเลยก็ว่าได้เพราะว่าตรงนี้นะครับเป็นการที่จะ ใช้แชมพูแล้วจะช่วยในการเคลือบป้องกันสนิมนะครับช่วยทำให้สีรถยนต์นั้นดูใหม่เงางามนะครับแล้วก็ดูดีขึ้นอยู่เสมอนะฮะเพราะว่ามีส่วนผสมของแว็กมีการเคลือบสีนะครับในตัวสามารถที่จะชำระล้างนะครับสิ่งสกปรกหรือว่าทำหน้าที่เคลือบเงารถนะครับในขั้นตอนเดียวอยู่เลยนะฮะแล้วก็เป็นหัวเชื้อเข้มข้นนะครับที่สามารถล้างแล้วก็ไม่ทำให้สีรถเนี่ยมันเสื่อมสภาพไปทำให้สีดูเหมือนใหม่เหมือนกับเราเนี่ยเพิ่งออกรถมาวันแรกเลยก็ว่าได้นะครับโดยตรงนี้เนี่ยสามารถล้างออกได้ง่ายนะครับแล้วก็ไม่มีส่วนผสมของกรดไม่ทำลายสีผิวรถยนต์นะครับส่วนวิธีใช้บางคนต้องบอกว่าโอ้โหนานๆครั้งจะล้างรถเองนะครับแต่เดี๋ยวนี้มันก็ง่ายมากเพราะว่าหลายคนที่ทำอยู่นะครับผมไปศึกษามาเขาซื้อไปแล้วแล้วเขาก็เอาติดรถไว้เวลาที่เข้าคาแคร์เราก็สามารถบอกว่า น้องครับ ไม่ต้องใช้แชมพูของน้องพี่มีแชมพูของพี่เองอันนี้ก็สามารถทำได้และรถเราก็จะเงากว่ารถชาวบ้านเขาที่เป็นล้างร้านเดียวกันด้วยนะครับโดยตรงนี้เนี่ยวิธีใช้ง่ายมากนะครับเพียงแค่ สองถึงสาม ฝาต่อน้ำห้าลิตรนะครับมีการชโลมด้วยฟองน้ำหลังจากนั้นเนี่ยก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดตามปกตินะครับแล้วก็เช็ดด้วยผ้าชามัวนะครับซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าอยู่ภายใต้ชื่อยี่ห้อของ Proof the Excellent Car Product นะครับอันนี้ก็มีชื่ออยู่แล้วนะครับหลายคนคงรู้จักผลิตภัณฑ์ตรงนี้ดีโดยราคาทั่วไปครับคุณผู้ชมที่ปกติเขาซื้อกันนะฮะขวดหนึ่งจะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ บาทแต่ว่าวันนี้ครับผมมาอยู่ในรายการ JC Store ของเราแล้วราคาก็พิเศษขึ้นมานะครับเหลือเพียงแค่ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง ขวดเท่านั้นนะครับ โดย พี วี ที่คุณผู้ชมจะได้ไปนั่นคือ หกสิบห้า พี วี นะครับ หลายคนต้องบอกว่า โอ้โห ขวดหนึ่ง สองร้อยห้าสิบ บาท แล้วใช้นานไหมกว่าจะหมดต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเวลาล้างรถทีนึงเนี่ยเพียงแค่ สองถึงสาม ฝาผสมน้ำ ห้า ลิตรก็ทำได้แล้ว ดังนั้นเรียกได้ว่า หนึ่ง ขวดนะครับใช้ได้หลายรอบมากเลย โดยเฉพาะช่วงนี้นะฮะหมดหน้าฝนแล้วคุณผู้ชมอย่าตระหนี่อย่าแบบว่าเสียดายตังค่าล้างรถเด็ดขาดนะครับ ต้องกลับมาทำให้รถดูใหม่ได้แล้วนะฮะเพราะว่าฝนก็เริ่มน้อยลงแล้วนะครับเอาละครับ ตรงนี้จะซื้อได้ที่ไหนบ้าง หลายคนนะครับก็สงสัยว่าเอ๊ะเดี๋ยวนี้มันน่าจะง่ายขึ้นแล้ว แน่นอนว่าคุณผู้ชมสามารถดาวน์โหลด Application ที่เรียกว่า JC MCommerce นะครับเข้าไปที่ Play Store หรือ App Store ได้ง่ายดายไม่ว่าใครจะใช้โทรศัพท์ยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับ หรือบางคนอยากจะเข้ามาดูผลิตภัณฑ์นะครับ ก็สามารถเข้ามาได้เลยที่ JC Shop ทุกสาขานะครับ เรามีรองรับคุณผู้ชมอยู่ทั่วทุกทั่วทุกจังหวัดเลยนะฮะ แล้วก็มีอยู่รอบๆประเทศเพื่อนบ้านด้วย เพราะว่าต้องคอยต้อนรับ เอ อี ซี นะครับ สินค้าของเราสุดยอดอยู่แล้ว คุณภาพดีอยู่แล้ว ประเทศเพื่อนบ้านก็ติดใจ คนไทยด้วยกันเองก็อย่าลืมลองใช้ด้วยนะครับ ครั้งหน้าผลิตภัณฑ์จะเป็นอะไรนะครับ ต้องคอยติดตามในรายการ JC Store วันนี้ผมพนักงานชาวต้องลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีครับ